มาลัยเปิดวงแสนแตกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เอาขอบคุณพี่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  ขอบคุณพี่
ขอบคุณพ่อแม่
พี่น้องค่ะ
FC ทุกคนเด้อจ้าที่ คอย support อีหล่าแล้วก็คอยให้กำลังใจหล่า และก็คอยให้มาลัยหล่าตลอด
จ้า
ขอบพระคุณพ่อแม่ FC พลังเงียบทุกคนแล้วก็ขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังเด้อจ้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง แอดเพียนสิมาเว้าเรื่องเล่าของความโชคดีนะคะ เอาว่าเป็นเรื่องเล่าของที่มาของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกันแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นก็กล่าวคำว่าสวัสดีสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งและ FC เพชรแสงตะวัน ABJ นะคะพี่น้องนะคะ ก็ได้ เกริ่นด้วยคลิปที่ พ่อกานต์ชัยนะคะพ่อกานต์ชัยเป็นไผพ่อกานต์ชัยก็คือพ่อพญานะคะหรือว่าเป็น ศิลปินนะคะผู้หนึ่งอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องณตอนนี้ก็ถือว่ารับบทเป็นพ่อพญานะคะพี่น้อง แน่นอนที่สุดว่าเพิ่นเองได้ไลฟ์สด แล้วก็ทำการไลฟ์สดในช่องใหญ่ไลฟ์สดนี่มาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวของการให้กำลังใจอีหลาน้อยเอิ้นว่าเพิ่น เปิดไลฟ์สด เพื่อรับมาลัยน้ำใจหรือว่ามาลัยออนไลน์นะคะจากพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะเอิ้นว่าพลังเงียบนะคะพี่น้องถือว่าเป็นพลังเงียบที่คอยสนับสนุนอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งอยู่นะคะและเพิ่นเองก็สามารถเมื่อคืนนี้ก็คือเป็นการไลฟ์สดนะคะถือว่าเป็นการไลฟ์สดสำหรับวัน เปิดวงนะคะพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่าแสนแตกไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะส่วนก่อนหน้านี้ก็คือมาไล่ปิดวงพี่น้องบอกเลยว่าถึงกับล้านแตกเลยทีเดียวนะคะพี่น้องมาลุ้นกันว่ามือเปิดวงจะ ปิดที่เท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะแต่สำหรับคืนที่ผ่านมาคือปิดไปแล้ว100,000 คะแนนนะคะพี่น้องพุ่นละวันที่ เปิดทำการกับวันที่1พฤศจิกายนประมาณนั้นนะคะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเองก็สิมีการไลฟ์สดสะสมกันไปนะคะเอ้ยยาวขนาดนั้นเลยบอกพี่น้อง นะคะแอดเพื่อนเองอาจจะขาดเกินนะคะสำหรับมือเปิดฤดูกาลนะคะพี่น้องจังใดก็ ขอประทานอภัยไว้ณที่นี่ก็แล้วกันนะคะถ้าหากว่าเปิดบ่ตรงมือที่แอดเพื่อนเว้านะคะ และที่สำคัญก็คือมือนี้แอดเพื่อนจะมาเว้าเรื่องราวของความเป็นมาของอีหลาน้อยนะคะซึ่งเป็นอย่างคือเกี่ยวกับพ่อกานต์ชัยนะคะพ่อกานต์ชัยเพิ่นได้เว้าไว้นะคะพี่น้องถือว่าเป็นการใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องเชิญติดตามรับชมนะคะว่าที่มาของอีหลาน้อยในความรู้สึกของพ่อกานต์ชัยได้เว้าให้กับพ่อพ่อแม่ FC ฟังว่าจังใดนะคะ
มันมีคอมเมนต์หนึ่ง เพิ่นเป็นพระ ผมบ่ได้แคปไว้ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งมาแรกๆ เพิ่นเขียนมาว่า โยมการชัย โยมฟังให้ดีนะ โอ้ยขนลุก พูดไหมล่ะ จะพูดไหม เว้าวะ เขาบ่กล้าเว้า บ่กล้าเว้าพี่น้อง เพิ่นเขียนมาในเพจ เพิ่นไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน Facebook แต่ว่าผมลืมแคปไว้ เพิ่นเขียนว่า ขออนุญาตเด้ออาจารย์ ถ้าอาจารย์เบิ่งอยู่กะ โยมการชัย ฟังดีๆนะ วันที่ โอ้ย ขนลุก บ่แม่นหนาวแอร์เด้อพี่น้อง วันที่โยมฮันนี่เสียชีวิต อาตมาอยู่ในเหตุการณ์ อาตมาเป็นทหาร ได้เข้าไปช่วย ในวันที่แม่ฮันนี่เกิดอุบัติเหตุ และมือของแม่ฮันนี่ 3 นิ้วขาด เพิ่นว่า 3 นิ้วหรืออะไรเนี่ย ได้ขาด ขาดอย่างนี้แหละ ประมาณนี้แหละ ผมก็เลย สังเกตดูนะ อุ๋งอิ๋งคือแม่ฮันนี่ที่กลับชาติมาเกิด สาธุ ไม่เคยพูดให้ใครฟังนะ ขอบคุณครับคุณ คือแม่ฮันนี่กลับชาติมาเกิด เพิ่นบวชเป็นพระอยู่ ผมเคยเว้าอยู่แต่ว่าผมบ่ได้เว้าละเอียดปานนี้ ผมจำได้ <laughs> ครับ เพิ่นว่าแม่ฮันนี่กลับชาติมาเกิด และอีกอย่างหนึ่ง เพิ่นว่านั่น เว้าก็แล้ว เว้าแล้วก็เว้าให้มันหมดโลด เจ้านางน้อย เมืองขุขันธ์ ศรีสะเกษ อิหยังนี่ล่ะ เพิ่นเสียชีวิตแล้ว เพิ่นมาเกิดเป็นฮันนี่ ฮันนี่แล้วมาเกิดเป็นอุ๋งอิ๋ง อันนี้คือเรียบเรียงมานะ เจ้านางน้อยเมืองศรีสะเกษ มาเกิดเป็นฮันนี่ ฮันนี่แล้วมาเกิดเป็นอุ๋งอิ๋ง ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ พี่น้องสังเกตบ่ ทำไม FC อุ๋งอิ๋งจะมีแต่คนผู้เฒ่า ทำไม FC อุ๋งอิ๋งจะมีแต่รุ่นเกจิอาจารย์ เขามาสนใจหยังคักแน่แท้ เขามาสนใจทำไม เขามาสนใจอุ๋งอิ๋งทำไม นักร้องคนอื่นมีเยอะแยะมากมาย แล้วมาสนใจทำไมอีหน่อยๆนี่ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
หลังจากที่ได้เบิ่งจบไปแล้วนั่นนะคะ พี่น้องก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สิ่งเหล่านี้คือเป็นสิ่งที่บ่สามารถพิสูจน์ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องเล่าของสายมูก็แล้วกันนะคะหากว่ามีความเชื่อนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันท่านใดที่เชื่อก็ถือว่าเป็นการลำดับพูดคุยกันไปเนาะพี่น้องเนาะและที่นี่ในฐานะว่าพ่อกานต์ชัยนี่คือผู้ติดตามใกล้ชิดของอีหลาน้อยนะคะ เพิ่นเองก็ได้เว้าไว้ว่าบ่รู้คือกันรู้แต่ว่าอยากซอยนางประมาณนั้นนะคะ ก็คือโดยการไลฟ์สดเพื่อจะได้มาไล่ให้กับอีหลาน้อยอยู่เป็นระยะนะคะ หรือว่าอยู่เป็นช่วงสำคัญของในแต่ละช่วงของการแสดงในช่วงนั้นๆก็แล้วกันนะคะ ส่วนการที่บอกว่าเป็นคนใกล้ชิดอีหลาน้อยก็บ่ได้หมายความว่ามีคนใกล้ชิดแต่เพียงผู้เดียวเฉพาะพ่อกานต์ชัยเด้พี่น้องนะคะ มีอีกเยอะแยะมากมาย แต่สำหรับพ่อกานต์ชัยเพิ่นเองก็ได้ถือว่าความขยันของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิเกาะติดอีหลาน้อยบ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของอีหลาน้อย หรือเรื่องราวของเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เพิ่นเองเป็นผู้ที่ขยันนะคะ สามารถที่จะทำคลิปมือหนึ่งนี่บ่ต่ำกว่า10 20คลิปเลยทีเดียวนะคะ พี่น้องให้บอกว่าเพิ่นก็มีรายได้จากทางการร้องการล่ำแล้วบ่พอเพิ่นก็มีรายได้จากทางเป็นยูทูบเบอร์พร้อมเนาะพี่น้องเนาะจนในที่สุดก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นได้มีโอกาสได้ซื้อรถตู้คันใหม่นะคะ พี่น้อง ตรงนี้ก็ต้องถือว่าแสดงความยินดีกับพ่อกานต์ชัยนะคะ รถตู้ของพ่อกานต์ชัยนะคะ พี่น้องที่ออกมานั่นเป็นรุ่นเดียวกันกับของอีหลาน้อยนะคะ ก็คือรถตู้นะคะโตโยต้านะคะ และที่สำคัญก็คือได้ป้ายแดงมากก็คือ 3360 เนาะพี่น้อง อันนี้คือรถของพ่อกานต์ชัย และแน่นอนที่สุดว่าก่อนหน้านี้นะคะ พี่น้อง อีหลาน้อยเองตอนพอได้ป้ายมาใหม่ๆนะคะ ความบอกว่าเป็นความมหัศจรรย์นะคะ พี่น้องอีหลาน้อยบอกว่า เลขที่จะออกก็อยู่รถพ่อกานต์ชัยนั่นเด้ว่าซั่นออกแท้อันนี้คือความบอกของเพิ่นนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็คือลำดับให้กันฟังนะคะ เพิ่นบอกกะบ่ได้ออกในงวดนั้นนะคะพี่น้องถือว่ามาออกนั่งออกน้ำปุ่นนะคะ แต่สำหรับงวดเมื่อกี้หันพี่น้องมาเนี่ยหลังจากวันเกิดอีหลาน้อยผ่านพ้นไปนะคะย่ามมื้อเช้าก็มาพบพ้อกันนะคะ ในกลางเว้นนะคะอีหลาน้อยเองก็ได้บอกนะคะไอ้เพ่นมีคลิปให้ฟังนะคะ พี่น้องฟังคลิปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเชิญฟังคลิปนะคะ
3 ล้าน
6 ล้าน
เราดีๆเอาจักล้านสิให้นี่ห้อย 36 ล้าน แม่พี่น้อง 36 ล้านจริงเหรอ เอาละพี่น้อง ถือรางวัลที่หนึ่งขอ 36 ล้านคือสิพ่อ ฮะ
นะคะพ่อการใช้เองเพิ่นก็เลยถามว่าอีหลาน้อย ถ้าพ่อถือรางวัลที่หนึ่งสิเอาเท่าใดแท้เห็นบ่คะตามคลิปนะคะ สิเอา3 ล้านบ่ สิเอา36 ล้านป๊าดโธ่เฮ็ดใดจักสิพ่อว่าซั่นพ่อว่า เพิ่นกำลังสิหันมาบอกมาเว้าอีกเด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเห็นกล้องก่อน นี่คือความบอกว่าอีหลาน้อยเองบ่ได้หวือหวาบ่ได้อุปโลกเจ้าของบ่ได้มีความ เจตนา ที่จะให้ได้สู่คนได้พี่น้อง นอกจากผู้มีบุญสัมพันธ์กันแล้วกันนะคะพี่น้องแต่ตัวเอเพนเองก็บ่ได้ยินเด้พี่น้อง บ่ได้เห็น หลังจากหวยออกไปแล้วจังค่อยเห็นจังค่อยได้ยินนำเพิ่นนะคะพี่น้องหลายผู้หลายคนก็ได้ตามๆกันไปเยอะแยะนะคะเรื่องเล่าวของ เลข36เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอยากได้36 ล้านนะคะหากท่านใดได้มาฟังคลิปนี้นะคะพี่น้อง ร่วมแสดงความคิดเห็นนำกันได้เด้อพี่น้องเด้อก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว นะคะ ถือว่าเป็นการมาเว้าสู่กันฟังนะคะพี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทางช่องน้ำเนาะพี่น้องเนาะเพชรแสงตะวัน APJ เด้อพี่น้องเด้อถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อบอสโจกับอีหลาน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะขอบคุณหลายๆสำหรับบอสโจกับอีหลาน้อยนะคะเฮงๆปังๆสู่ผู้สู่คนนะคะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่เรามาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้นะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด100,000 subscribe เร็วๆ